สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาวางผ้าตัดกางเกงชาวเลกันนะคะ หรือว่ากางเกงชาวประมง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทำ pattern ไว้ก่อนนะคะ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่3
ด้านข้างด้านบน แล้วก็ช่วงเป้ากางเกง ให้เผื่อเย็บ1เซนติเมตร ในส่วนของชายกางเกง ตัวนี้จะเผื่อเย็บไว้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครต้องการให้ยาว เผื่อไว้นะคะ 2-3 เซนติเมตร โดยที่วางผ้า2ชิ้นนะคะ จะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลัง1เซนติเมตรก็ตัดออกมาเลยค่ะ ทั้งหมดจะมีอยู่3ส่วนนะคะ ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ได้ตัดไปแล้ว ส่วนที่2ให้วางผ้าเป็นสันทบนะคะ สันทบชิ้นที่1สันทบชิ้นที่2ด้านนี้นะคะจะเป็นสันทบ ด้านนี้ก็จะเป็นสันทบ ชายกางเกงก็เผื่อไว้แล้ว ตัดเลยค่ะ ด้านข้าง1เซนติเมตร ด้านบนก็1เซนติเมตร แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ส่วนนี้ก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะ กึ่งกลาง ต่อไปก็จะตัดในส่วนที่1นะคะ ส่วนที่1ก็วางเป็นสันทบตัดออกมา2ชิ้น แล้วก็เผื่อเย็บ1เซนติเมตร ด้านข้าง ตัดออกมาเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะต่อกันค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดค่อยตัดทิ้งค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้กดรอยไว้นะคะ แล้วก็คลิกไว้ค่ะ ในจุดที่เป็นสันทบ
เป็นส่วนที่1
ส่วนที่2
ส่วนที่3ดึงเข็มหมุดออกมาเลยค่ะ
ส่วนนี้จะกดรอยไว้นะคะ แล้วก็กึ่งกลาง มาดูวิธีนำมาประกอบกันนะคะ จะเป็นชิ้นด้านหน้า ชิ้นด้านหลัง แล้วก็ให้นำส่วนที่2ที่เผื่อเย็บไว้1เซนติเมตร ประกบกันก่อนนะคะ
จะเย็บเหมือนเย็บผ้าถุงค่ะ มีตะเข็บโดยที่ไม่ต้องโค้งริม
ให้เย็บแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บพับลงมา แล้วก็เย็บอีกครั้ง แล้วก็อีกด้านหนึ่ง สมมติว่าด้านนี้เป็นชิ้นด้านหน้า แล้วก็ในส่วนสันทบก็พับเข้ามาค่ะ แล้วก็นำอีกชิ้น มาต่อกัน ก็จะเป็นชิ้นด้านหลัง
ถ้าไม่ถนัดแบบเย็บผ้าถุง
ก็ให้โค้งเลยค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อกลับด้านออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็มาเย็บต่อกันจะเป็นชิ้นด้านหน้ากับชิ้นด้านหลัง แล้วก็ต่อกัน ประกอบให้ดูคร่าวๆก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บกันค่ะ